ของดีมีคุณภาพ แต่อุ้ย
ตกใจอะไรเพื่อน
ตกใจสิ ก็ว่าที่ราชบุตรเขยอยู่ข้างหน้าก็ต้องถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ราศีจับเชียวเพื่อน
ใจเย็นๆ รู้ได้ไงนะมันจะเป็นเรา
นี่ ไม่มีใครแน่นอกจากทารา นี่ราศีจับขนาดนี้เนี่ยสมควรจะเป็นองค์ราชบุตรเขย
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะบอกว่าองค์ไหน
เอ๊ะ องค์นี้
คอยดูคอยดู
องค์นี้นั่นแหละ
ใจเย็นๆนะ เอาเชิญเสด็จเลยพะยะค่ะพระองค์ท่าน เพื่อนเราเอง
องค์ไหน
นี่
องค์นู้น
เป็นเด็กวัดแหม
เรานั่นแหละ
จับแล้วนะ
ราศี
อย่าลืมกันนะ
ตกมากนะ ดีนะกู
ไอ้ยอดรัก มึงไปยืน
ดีนะกูตื่นไว
นี่เจ้า
ไม่ใช่
แน่
เอ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย องค์ไหนเนี่ย
รู้ดีจริงเชียร์มึง
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึง แต่เป็นองค์นี้ องค์นี้
ไม่ใช่
อย่าเถียงกูสิ
มึงก็อย่าเถียงกู
มึงรู้ได้ไง
เขายังมาไม่ถึง
ใครวะเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขามา
โอ้โห แม่ง เขามีถุงมือ
ถวายบังคมพะยะค่ะ องค์ราชบุตรเขย
โอ้โห
จะไว้ 3 วันหรือว่าเผาเลย
เจ้าพูดกับใครเนี่ย
นี่ไงองค์ราชบุตรเขย
เจ้าพูดกับข้าพเจ้าหรือ
ถุงมือไม่มีร่องนิ้วเลยเลยวะ
มหัสเดิมนั้น
ใครมาเยอะเนี่ย
ข้าพเจ้า นี่นิ้วกูหายไปไหน
ก็มึงเอาถุงน่องถุงเท้ามาใส่ถุงมือแล้วอะ
ข้าพเจ้าไม่ใช่ราชบุตรเขย แต่ราชบุตรเขยตัวจริงเขาเสด็จนิวัตมาทรงพระราชทานแล้ว
แปลด้วยได้ไหม
เสด็จมาถึงแล้ว
เสด็จมาถึงแล้ว ถวายบังคมองค์ราชบุตรเขย ทีฆายุโกโหตุมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่
มึงไหว้ใครอ่ะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท พระองค์ท่านเก็บพระราชโอรสด้วย
เขายังไม่มีลูก
เป้าของพระองค์ท่านแตก
มันก็มึงฉีกเมื่อกี้เนี่ย
มึงชี้ยังไง ชี้ที่คนไหน
ไม่ใช่กู มีเสียงด้วยไหม
ซ่อนไว้ตรงไหนในเสียงลำโพง
องค์หญิงมองกระหม่อมฉันจังเลย ทำไมเล่า อยากให้ลูกในท้องเกิดมาหน้าเหมือนกระหม่อมเด้อ
อย่าไปมองมัน
ชี้ยังไงวะ ชี้เหมือนชี้
ชี้ให้มันเป็นนิ้ว ชี้ออกมาดิ เป็นใครเนี่ย
อะไรเปื้อนจมูกมึงวะเนี่ย
อะไร
ต้องไปเอาของใครมาใส่
ถุงเท้าอีฟาง ถุงเท้า
แล้วใส่ไปแล้วด้วย
ปัดจมูก
หัวหน้าเขาบอกเขาเป็นห่วง
เอ้ยจมูกเจ้าเลอะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหไอ้เบลขี้มูกเป็นก้อนเลย
เดี๋ยวกูให้อีแก้วแค่ให้
ทุกคนมาครบแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้ามาครบแล้วเธองั้นก็เปิดฉลาก ธาดา
พะยะค่ะ
เปิดฉลากเป็นคนแรก
ได้เลยพะยะค่ะ
เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนมันลอยกระทง
โอ้ นี่เป็นคู่แข่งกับชยามิตรชัย
ใครอ่ะ
ชัยรู้หนูนา
โอ้ขอนด้วย
ขอน
ไม่มีพะยะค่ะ
เฮ้ย
ไม่มีก็ถือว่าดอดไป ยอดรัก
ครับ
อย่าลืมกันนะ
ไม่มีได้ไงวะ ฮะ
ไม่มี
ง่ายจัง
ไม่มี
เสรี
พะยะค่ะ
หวังว่าคงจะไม่ใช่เจ้า
อะไร
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้เสรี มันไหลแล้ว
แค่เป็นลมล้มพับ ชีพดับ ลง
กูเหนื่อยแล้วนะ
ยาวด้วย
โอ้โห
บอกตามตรง ว่าใบนี้ไม่มีอะ
หายเพิ่มมาอีกแล้ว มึงเอาแน่ใช่ไหมเดี๋ยวมึงจะเป็นแน่ใช่ไหมพระเอกเนี่ย
นี่เริ่มตั้งใจร้องแล้ว
เออ
ทุกคนในงานเบาๆครับ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ไก่หลับ
หลับนกซะด้วย
ทนฟังรัวมอนไม่ได้
รัวมอนนะเนี่ยมึงไม่รู้เหรอ
รัวมอน
ตื่นแล้วเหรอตื่นมาก็ขันเลยนะ
อย่ามาล้อเล่นกับข้านะ
มึงเป็นใครเนี่ย
ทีฆายุโกโหตุมหาราชา
โอ้โห
ข้าพเจ้าขอถาม
มึงพูดสวัสดีครับกับกูก็ได้มึงไม่ต้องดีครับ
ไม่งั้นจะเป็นราชาศัพท์เลย
สภาพการแต่งตัวไม่น่าพูดแบบนี้
ขอถามพระองค์ท่านสักหนึ่งข้อ
ว่า
เก้าอี้
ทำไม
ตอนลิเกเลิกคนดูเก็บหรือลิเกเก็บ
ไอ้คุณเป็นเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเขามีพวกพนักงาน
เดี๋ยว วางเก็บให้รถเข้า
กรรมการเขามาช่วยเก็บ
ไม่มีกรรมการ
จริงเหรอ
ไม่มีกรรมการ
ไม่มีกรรมการด้วย
เออ
งั้นวันนี้ไม่ต้องลาใครแล้ว กลับกันเลยพวกเรา
ไม่ได้ เดี๋ยวรถเข้ามาเก็บเครื่องเสียงไม่ได้ เก็บเวทีไม่ได้ ต้องช่วยเก็บ
เขามีนี่
เห็นทีว่าจะต้องไปช่วยเขายกอีกแล้ว
เดี๋ยวท่านผู้ชมเขาเสียงไว้ให้
ฝ่าพระบาท
จะนั่งอะไรเทียบที่กูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่มันบัลลังก์ของเจ้าเขา
นั่งไม่ได้
ไม่ได้ นั่งได้ชั่วโมง
หวง
เออ
เก่งนัก ร้ายนัก
ทำไม
งั้นลิเกเลิก จะยกกลับไปคนเดียวเถิด
มึงนี่
โอ้โห มึงลืมไปหรือเปล่า นั่นถุงเท้าน่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ข้าพเจ้าขอเปิดฉลาก ณ บัดนี้
เชิญเถอะลูก
ในตัดสินใจ เปิดฉลาก เปิดฉลาก ดูฉลาก
หายวนอีกแล้ว
เราจะเปิดฉลาก
โอ้ย มีแต่โอ้ย จะห่วงลำ
ฉลาก
ห่วงลำซะด้วย
ลำเนี่ยเขาเรียกว่าลำคาญ
เล่นยังไงก็ไม่ต้องถูกใจพี่เขา
นี่ป๋าป๊อกมาสิ้นบุญแล้วกันนะเด้อ
ไปแล้วนะ
ไอ้เบล กูยังอยู่ ไอ้สัตว์
ข้องใจ มันข้องใจไง อ่ะ คุยคุยไป
เป็นอะไรเบล
ยิ้มเลย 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 ยิ้มเลย
มันเริ่มเขินแล้วอ่ะเบล มันเล่นแล้ว ยังไง มันเป็นไง บอกแม่ดิ
ถ้าแม่คนนี้นั่งหน้าทุกงาน พวกเราตกงานกันแน่
เขายิ้มแล้วเนี่ย
เล่นอะไรแกก็ไม่ขำ นึกว่ามาดูผ่าศพ
แม่ยิ้มอยู่
แม่ช่วยขำหน่อย เดี๋ยวตลกตกงาน เอานะแม่นะ เอานะ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แม่ เฮ้ย คุณพระช่วย แม่ยิ้ม
เอ้ย เอา เข้า เข้าแล้ว
อนาคตไกลแล้วมึง
พี่ สงสัยต้องเล่นลิเกกันตรงนี้แล้วมั้งพวกเรา
เฮ้ย มันกดดัน
ไม่มีคำว่าผัว
อ้าว ไม่มีก็รอด
ข้าพเจ้าไม่ใช่
สามสี่คนเปิดไม่มีอะไรวะ